เดโก้ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย เรามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมยานยนต์ ในปี สองพันสิบหก เดโก้เริ่มศึกษาและวิจัยตลาด ในปี สองพันสิบแปด เดโก้ก่อตั้งโรงงานผลิตที่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ด้วยทุนจดทะเบียน สามสิบ ล้านบาท และมีกำลังการผลิต หนึ่งหมื่นห้าพัน คันต่อปี ปี สองพันสิบเก้า เดโก้เริ่มมีการจำหน่ายออกสู่ตลาด และมียอดขายเติบโตเป็นผู้นำในตลาดอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันยี่สิบ เดโก้เดินหน้าขยายตลาด มีตัวแทนจำหน่ายและศูนย์บริการกว่า หนึ่งร้อย สาขาครอบคลุมทั่วประเทศ ปี สองพันยี่สิบสาม เดโก้ได้เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น สามร้อยสี่สิบ ล้านบาท และขยายโรงงานผลิตแห่งใหม่ บนเนื้อที่กว่า ยี่สิบสาม ไร่เพื่อเพิ่มกำลังการผลิต ซึ่งสามารถรองรับการผลิตได้สูงสุดถึง สองแสน คันต่อปี ปี สองพันยี่สิบสี่ เดโก้ก่อตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ โรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และชิ้นส่วนที่สำคัญ เพื่อควบคุมคุณภาพ และส่งเสริมด้านการบริการหลังการขาย ให้การบริการเป็นไปได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และกำลังจะเพิ่มทุนเป็น แปดร้อย ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมทั้งมีการตั้งศูนย์ DECO โฟร์ เอส Center Skill Service Spare Parts Sale ตามหัวเมืองแต่ละภูมิภาค เพื่อส่งเสริมตัวแทนจำหน่ายบริเวณโดยรอบ ไม่ว่าจะเป็นด้านการกระจายสินค้า การบริการหลังการขาย ศูนย์อะไหล่ และศูนย์อบรมมาตรฐาน
สวัสดีครับ ผมกิตาเมธเรามีความภาคภูมิใจที่ได้สร้างสรรค์สินค้าและนวัตกรรมของคนไทย ที่ไม่เพียงตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การขับขี่ของผู้ใช้งาน แต่เรายังสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นการผลิตรถหรือการผลิตแบตเตอรี่และชิ้นส่วนสำคัญ เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำสินค้าของเราไม่เหมือนใคร เราออกแบบสเปคและชิ้นส่วนต่างๆ ด้วยเทคนิคเฉพาะของเราเอง เรามีทีม อาร์ แอนด์ ดี และสั่งผลิตตามแบบที่เราต้องการ เพื่อให้สินค้าออกมาสมบูรณ์ มีประสิทธิภาพสูงกว่าในท้องตลาด
เดโก้ใช้เทคนิคของตนเองออกแบบและพัฒนาสินค้าด้วยเทคโนโลยี Six Core ที่เป็นหัวใจหลักของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า การออกแบบสเปคมอเตอร์กำลังสูงที่สามารถทำให้คุณขับขี่ได้อย่างต่อเนื่อง โครงสร้างรถที่แข็งแรง ผ่านการทดสอบการสั่นสะเทือนได้มากถึง หนึ่งล้านสองแสนครั้ง การพัฒนาระบบสายไฟ ขั้วต่อกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด เพิ่มความทนทานและประสิทธิภาพด้านความปลอดภัย ระบบหน้าจอแสดงผล ดีไซน์ทันสมัย สามารถมองเห็นได้ชัดเจน กล่องควบคุมอัจฉริยะที่ควบคุมการทำงานและตอบสนองการขับขี่ของผู้ใช้งานได้อย่างฉับไว แบตเตอรี่ที่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัย ยู เอ็น อาร์ หนึ่งสามหก ผลิตด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง และมี Smart บี เอ็ม เอส ที่ช่วยควบคุมและตรวจสอบการทำงาน เดโก้ยึดมั่นในการพัฒนาสินค้า การออกแบบและวิจัยสเปคสินค้าให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เดโก้ยึดมั่นในกระบวนการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีและเครื่องจักรที่ทันสมัย และเดโก้ยึดมั่นในการให้บริการหลังการขายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการเป็นผู้นำแบรนด์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า และเรายังยึดมั่นในการส่งมอบสินค้าและบริการที่ดีที่สุด เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างแท้จริง เดโก้พร้อมแล้วที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไปสู่โลกที่ดีกว่า